สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอจะพามาดูดวงแบบรายวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะ เริ่มวันจันทร์ก่อนนะคะ ว่าในช่วง 10 วันนี้นะคะถึงปลายเดือนเลย หรือถ้าใครมาพบคลิปนี้วันไหนก็นับจากช่วงที่ดูคลิปไปเลยนะคะ10 วัน สิ่งที่ท่านจะได้พบเจอนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็อย่าไปคิดแล้วก็เอาไปตัดสินใจในเรื่องสำคัญ เพราะว่าเป็นดวงสุ่มนะ ก็ดูจากพลังงานนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้เนาะ น่าจะมีงานยุ่งแหละ งานยุ่งมีการวางแผนเรื่องราวต่างๆ นานาบางคนก็หาทางนะที่จะหาช่องทางในการเงินเพิ่มขึ้น บางคนก็มีความคิดที่จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อมาต่อยอดในการหาเงินนะคะ เพื่อเป็นการที่จะหาช่องทางในการได้มาซึ่งการเงินนั่นเองนะ บางคนอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ หรือไปศึกษางานต่างจังหวัดต่างที่อยู่อาศัยอะไรก็ได้นะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้น มีการศึกษาหาความรู้เพื่อเป็นช่องทางนะคะ มีการวางแผน ในเรื่องของการงานและอนาคตนะคะ ส่วนใครที่กำลังตัดสินใจในเรื่องสำคัญอยู่นะคะ ที่พยายามจะประคับประคองชีวิตของตัวเองให้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ที่เหมาะสมสมควรอยู่เนาะ ก็พยายามจะมีความมุ่งเน้นนะคะมุ่งมั่นก้าวหน้านะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของความรักหรือที่กำลังเดินออกจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆตัดใจนั่นแหละนะ ก็จะมี หนทางดีๆนะ ที่คุณพยายามจะ ทำให้ตัวเองมีความสุขนะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับคนวันจันทร์นะคะ มีเรื่องราวของการเงินเข้ามาบ้างนะคะ มีช่องทางแล้วก็มีเรื่องราวเด่นๆมาเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วปุบปับอาจจะเป็นแค่โครงการในอนาคตก็กำลังศึกษาอยู่นะ แต่จะได้มาไหมมีโอกาสได้นะเรื่องการเงินนะคะ ก็มีประมาณนี้นะ มีการเดินทางท่องเที่ยวด้วย อย่างไรก็ตาม ช่วงประมาณนี้ 10 วันนี้ คนวันจันทร์ก็จะมีความสุขมากขึ้นนะ ตัวเองจะทำให้ ทำอะไรต่างๆนานาให้มีความสบายใจบางคนก็ไปท่องเที่ยว เดินทางนะ ศึกษาอะไรที่ชื่นชอบนะ ที่มุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงิน ก็จะทำให้ตัวเองมีความสุขมีความสบายใจมากขึ้นเช่นกันนะ มีคนเข้าหาอยู่นะคะ ขอให้โชคดีค่ะสำหรับคนวันจันทร์ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันอังคารกันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ในช่วง 10 วันนี้หรือ วันไหนที่ท่านเข้ามา เห็นคลิปนี้นะคะ ก็นับไป 10 วันนะ จะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนนะคะ ดูได้หมดเลย ก็มีพี่ไพ่เตือนว่าให้ดูแลสุขภาพเอาใจใส่ตัวเองบ้างนะสำหรับคนที่ทำงานหนักหรือว่าอาจจะดูแลสุขภาพ ร่างกายของคนในครอบครัวนะคะญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวนะคะคนใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายกันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะ ก็รู้สึกว่าคนวันอังคารน่ะน่าจะมีงานเยอะงานงอกงานมากมายเลยนะที่จะเข้ามาทำให้ คุณอาจจะมีความเครียดขึ้นมาบ้างนะคะจะมีความเหนื่อย ต้อง ชุลมุนวุ่นวายกับในเรื่องของการงานเยอะหน่อยนะในช่วง 10 วันนี้ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่านอนดึกนะ บางคนก็ไม่นอนดึกก็ไม่ได้นะ เพราะว่าต้องทำงานตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะเรื่องสุขภาพ ดูแลร่างกายให้เยอะๆออกกำลังกายด้วยนะ บางคนอาจจะมีความเครียดขึ้นมาวิตกกังวลขึ้นมานะคะ มีความคิดเยอะคิดมากนะ แล้วก็อย่าลืมดูแลเรื่องเอกสารสัญญานะคะ อาจจะมีเรื่องกฎหมายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้นะคะเซ็นสัญญาอะไรก็อ่านและทบทวนให้ดีก่อนนะคะ ที่จะเซ็นสัญญาอะไรบางคนก็อาจจะ มีการเก็บออมเงินขึ้นมา หรือคิดอยากจะกู้ยืมเงินอะไรก็ได้นะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้นะ และบางคนก็ ที่มีโอกาสที่จะใช้เงินเพื่อ ความสุขของตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุข ซื้ออะไรต่างๆ นานาที่ตัวเองอยากได้อยากชอบมานะ ก็ในช่วงนี้มีโอกาสนะคะที่จะได้ใช้เงินหรือว่าจะได้เจอเหตุการณ์ที่ทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จากการที่คุณทำงานเยอะขึ้นนะ มันก็ไม่ได้มีข้อเสียไปอย่างเดียวนะคะ มันก็จะทำให้คุณมีประสบการณ์ มีหน้าที่การงานที่อาจจะพัฒนาเติบโตขึ้นก็ได้นะ ก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องปวดข้อ ปวดหลัง ปวดแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำงานเยอะ ระวังในเรื่องสายตานะคะ ก็บางคนอาจจะมีความรู้สึกที่ รู้สึกเสียใจในบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองได้ทำไป อาจจะไปขอโทษหรืออะไรก็ได้นะคะ มันน่าจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะ ที่ ในช่วง 10 วันนี้สำหรับคนวันอังคารนะคะ แต่ก็มีข่าวดีนะในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ อาจจะมีการเก็บออมเงินก็ได้ หรือว่ามี การใช้จ่ายเงินที่ทำให้ดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกาย ดูแลตัวเองนะคะ ที่ตัวเองอยากได้อยากซื้อก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะเป็นไปในทำนองนี้ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวมาเช็คกันใหม่นะคะ ใน สัปดาห์ต่อไปนะคะ ก็คนวันอังคารก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตามไปคนวันพุธได้นะคะ มาค่ะสำหรับ คลิปนี้จะเป็นของคนวันพุธนะ คนวันพุธในช่วง 10 วันต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ หรือว่าท่านเข้ามาเจอคลิปนี้ในวันไหนช่วงไหนก็นับไปอีก 10 วันนะ มันจะเป็น สิ่งที่อาจจะมี ความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของ คนวันพุธน่าจะ ยุ่งวุ่นวายแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ มันก็มีทั้งในเรื่องของการงานนะคะ ที่เข้ามาเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะทำให้ท่านต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ มีความเหนื่อยล้าบางคนก็ มีความที่อ่อนล้าในเรื่องของจิตใจด้วยนะคะอาจจะเยียวยาในเรื่องของความรู้สึกตัวเองอยู่นะตอนนี้นะคะ บางคนก็เครียดในเรื่องของการเงิน ความรักนะ ความรู้สึกแย่อยู่ ตอนนี้กำลังให้กำลังใจตัวเองอยู่ใช่ไหมนะ ก็จะมีเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นนะคะ คุณสามารถผ่านพ้นไปได้นะในไม่ว่าจะเจอมาในรูปแบบไหนหนักหนาแค่ไหนนะคะ บางคนก็ ให้กำลังใจตัวเองอยู่เงียบๆนะคะ ผ่านไปได้ค่ะ คนวันพุธช่วงนี้นะที่ท่านได้เจอ ไม่ว่าจะอุปสรรคในเรื่องของการงาน คนรอบข้างนะคะ ในเรื่องของการงานที่ เข้ามาเยอะแล้วก็เหนื่อยด้วยเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ เรื่องของการเงินนะคะที่อาจจะเครียดนิดนึงว่า มันจะหมุนทันไหมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายรออยู่นะ ดูจากพลังงานแล้วจะได้เงินมาเยอะเช่นกันนะคะ แต่ท่านต้องลงมือทำจากงานที่หนักหนักๆแบบนี้ก่อนนะคะ มันอาจจะมีความเหนื่อยยากเกิดขึ้นเนาะ แต่เชื่อเถอะ เดี๋ยวผลตอบรับมันจะ กลับมาทำให้ท่านได้ชื่นใจได้นะ บางคนอาจจะได้เดินทางนะ เดินทางไป ยกย้ายในเรื่องของการงานหรือการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นนะ ออกมาจาก สิ่งที่ บางทีอาจจะไปแค่ไม่นานก็ได้นะคะ แล้วก็บางทีก็มีการที่ตัดสินใจ ต้องเดินหันหลังทิ้งบางสิ่งบางอย่างไป ทั้งๆที่ก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์อยู่นะ บางคนอาจจะ ได้ย้ายงานออกจากงาน แต่ก็ยังคิดถึงที่ทำงานเก่าๆอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ ในเรื่องความวุ่นวายใจอะไรเกิดขึ้นนะ ที่ใครอาจจะ คดโกงคุณมานะ หรือว่าหักหลังคุณ หรือว่าเอารัดเอาเปรียบคุณ ก็ คุณจะได้ออกไปจากตรงนั้นแล้วนะคะ อย่างน้อยๆอ่ะถ้าคุณ เริ่มต้นตัวเองใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ โดยที่ไม่มองไป ถึงอดีตย้อนหลังนะคะ คุณก็จะมีความสุขกายสบายใจมากขึ้นเลยแหละนะ บางคนมีการที่คิดจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิต เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็เน้นในเรื่องของการงานการเงินมากเลยทีเดียวนะ ก็พลังงานที่คุณกำลังมีความรู้สึกเยียวยาตัวเอง อาจจะมีความรู้สึกห่อเหี่ยวในเรื่องของจิตใจอยู่นะตอนนี้ขอให้เข้มแข็งไว้นะ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาให้คุณได้มีความสุขนะคะ จะมีเรื่องราวที่คุณชื่นชอบหรือ มาทดแทนสำหรับความรู้สึกที่คุณแย่ๆไปก่อนหน้านั้นแน่นอนนะ เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันพุธทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ มีความสุขสมหวังเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ สำหรับคนวันพุธก็มีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคนวันพฤหัสนะ คนวันพฤหัสเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ในช่วง 10 วันนี้นะคะ นับจากที่ท่านได้เห็นคลิปนี้นะ ถ้าคนเก่าที่ติดตามกันมาตลอดก็จะเห็นปัจจุบันเลยนะคะ แต่ถ้าคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามา ก็นับจากที่ท่านเห็นคลิปนี้ละกันนะ ในช่วง 10 วันนี้ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นนะ คุณอาจจะมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้นะ ไม่ว่าปัญหาในเรื่องของการงาน การเงินหรือความรักที่เกิดขึ้นนะ รู้สึกว่าคุณได้สู้เต็มที่แล้วแหละนะ มีอุปสรรคมาเยอะเหลือเกินนะคะ ในเรื่องของการงานก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ความรักก็มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเยอะเหมือนกันนะ เพราะอะไร เพราะดาวประจำตัวเดินถอยหลังอยู่นะพฤหัสอะ แล้วก็รู้สึกว่าเครียดด้วยนะคะ มีความวิตกกังวลด้วย จะมีอุปสรรคเยอะนะ บางคนงานอาจจะมีการหยุดนิ่งไปเลยนะคะ ไม่ค่อยคืบหน้านะ การงานไม่ค่อยที่ผ่านมานะ ไม่ค่อยคืบหน้าแต่ต่อจากเนี้ยมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ มีแสงสว่างขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ใครได้เจอคลิปนี้ก็แสดงว่าเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วในเรื่องของความรักล่ะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะ มีคนให้กำลังใจ มีคน support คุณอยู่นะ ก็นั่นแหละ แต่บางคนรู้สึกว่ายังไปจากแก้ไขหรือไปแก้ไขปัญหาไม่ค่อยได้ หรือไปจากอดีตความรู้สึกเก่าๆไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวมันจะวนกลับมาให้คุณอีกทีนะ ถ้าในเรื่องของความรักคุณอาจจะได้พบเจอ ไม่ว่าคุณจะมีความรักอยู่แล้วนะ หรือว่ายังไม่มีนะ คนโสดยังไม่มี จะได้เจอคนมาช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อน หรือว่ามีความ ถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนก็อาจจะมีอายุนะคะ แตกต่างกัน เขาคนนั้นอาจจะช่วยเหลือคุณได้เยอะมากทีเดียวนะคะ ก่อนหน้านั้นนะที่ใครอาจจะหยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าการงานไม่ค่อยคืบหน้านะคะ ไม่ค่อยมีความก้าวหน้า เพราะช่วงที่ผ่านมานะ ช่วงที่ผ่านมานั้นนะ น่าจะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะ บางคนก็เบื่อนะคะ เบื่องาน ไม่รู้จะตัดสินใจหรือไปย้ายงานไปทำอะไรดีนะคะ บางคนก็คิดอยู่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน เพราะว่ามีความวุ่นวาย มีอุปสรรคเยอะเข้ามาในชีวิตนะ ก็ถ้าจะย้ายก็ขอให้มีงานรองรับอยู่ก่อนนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าคุณจะเครียดด้วยเนาะ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี การเงินก็น่าจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ แต่บอกแล้วนะคะ หลังจากคุณเห็นคลิปนี้มันเริ่มจะดีขึ้นมานะ เริ่มจะมีเรื่องราวดีๆเปลี่ยนผ่านมาแล้วนะ การเงินก็น่าจะดีขึ้น ความรู้สึกความรักอะไรคุณก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจเข้ามานะคะ การงานก็น่าจะมีความก้าวหน้าชัดเจนขึ้นนะคะ ใครที่หางาน ใครที่อยากออกจากงานนะ ใครหางานก็จะได้งานแล้วนะคะ อุปสรรคเก่าๆมันจะลบเลือนหายไปแล้วนะคะ บางคนก็ อยากจะลงทุนก็ยังไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องของการเงินเท่าไหร่นะ ก็อาจจะมัธยัสถ์ไปก่อนนะคะ ช่วงก่อนหน้านั้น บอกได้เลยว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้วนะกำลังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักที่มันจบกันไปที่ทำให้คุณเสียใจนะ ที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากมายนะคะ บอกได้เลยว่ามันจบไปแล้วนะคะ นั่นแหละสิ่งที่คุณจะได้พบเจอต่อจากนี้ก็คือความชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มงานใหม่ มันก็จะมีแนวทางมีเส้นทางของชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ช่วงณตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะคะ เปลี่ยนจากสิ่งที่แย่ไปเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่เกิน 10 วันนี้แหละนะ ช่วงที่คุณได้พบเจอคลิปนี้ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ ไม่เกิน 2 อาทิตย์ เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีแล้วนะ ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสทุกคนทุกท่านนะ เดี๋ยว ตามไปต่อคือวันศุกร์นะคะ ตามต่อด้วยคนวันศุกร์นะคะ ช่วง 10 วันนี้จะมีสิ่งใดบ้างที่จะเกิดขึ้นนะคะในชีวิตคุณ สวัสดีค่ะ FC คนวันศุกร์นะ คนวันศุกร์ช่วงนี้ ใน 10 วันต่อจากนี้นะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สำหรับคนวันศุกร์นะ จะมีเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นมีทั้งความรักนะ แต่ก่อนนั้นนะจะมีทั้งความวุ่นวายใจนะคะ จากคนรอบข้าง อาจจะมีความไม่สบายใจจากผู้คนที่ทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายนะคะ บางคนอาจจะมีปากเสียงทะเลาะหรือคนข้างเคียงหรือคนรอบข้างคนในครอบครัวแหละ มีความวุ่นวายทะเลาะกันนะคะทำให้คุณเครียดแล้วก็ รู้สึกอยากออกไปจากตรงนี้นะ ส่วน ในเรื่องของ บางคนน่ะมีความรักหรือ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวด้วยนะคะ บางคนก็เจ็บปวดความรักนะกำลังฟื้นฟูกำลังเยียวยาตัวเองนะคะ ก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะที่มากระทบในเรื่องของความ หัวใจของคุณอะนะความรู้สึกแย่ๆไปเนาะความวุ่นวายเยอะเลยนะคะ ชาวราศีเมถุน การงานก็อาจจะบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานเยอะงานอะไรเข้ามานะคะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นการได้เดินทางหรือมีงานเยอะเข้ามานะคะ พร้อมๆกันมีความวุ่นวายในชีวิตเกิดขึ้นนั่นแหละ ก็ บางคนก็อยากจะ เอาชนะความวุ่นวายตรงนี้ไปให้ได้เหมือนกันนะ หลังจากที่คุณได้เจอเหตุการณ์อะไรที่มันปวดหัวแบบนี้แล้วนะ คุณก็น่าจะมีความชัดเจน มันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา นั่นก็คือ บางคนอาจจะได้พบเจอคนรักคู่รักก็ได้นะ แต่ดูก่อนนะคะ คนที่เข้ามาเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แต่ถ้าคุณรู้จักกันมาแล้ว ก็น่าจะศึกษากันมาแล้วนะ คนคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ที่อยู่ไกลกันนะ อาจจะได้พบเจอหน้ากันก็เป็นได้นะ แต่คุณก็มีความสุขความสบายใจใช้เงินอะไรไม่ค่อยเดือดร้อนนะคะ ในราศีเมถุนไม่ค่อยมี ไม่ใช่ราศีเมถุนสิ คนวันศุกร์นะคะ นั่นแหละ ไอ้หมอก็อัดคลิปเยอะเกินเนาะก็เลยแบบ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับชาววันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้ เรื่องการเงินมีข่าวดีอยู่ค่ะ มีความสุขในครอบครัวอยู่นะคะ ความรักที่มันจบกันไปแล้วที่มันนิ่งเงียบกันไป เดี๋ยวคุณจะมีความสุข เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะความสุขในครอบครัวหรือว่าคุณสามารถ เจอคนใหม่หรือปรับความเข้าใจกันก็ตามนะ แต่มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในการตบท้ายนะ ช่วง 10 วันนี้คุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับคนรักมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังสำหรับคนวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวตามติดไป เจอกันวันเสาร์ต่อไปนะคะ ต่อจากตรงนี้เลยนะ คนวันศุกร์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะดูให้ตัวเองหรือดูให้คนที่รู้จักก็ได้นะคะ เข้ามาฟังกันได้ คนวันเสาร์ในช่วง 10 วันต่อจากนี้ที่คุณได้เห็นคลิปนี้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้น หรือจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ ช่วงนี้นะ เหมือนคุณได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่ค่อยได้เคยทำเท่าไหร่นะ หรือว่าไม่ค่อยได้ ไปเจอเท่าไหร่นะคะ ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองขึ้นมานะคะ บางคนก็พยายามเก็บออมเงินนะคะ เพื่อซื้อในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะ บางคนก็มีเป้าหมายแล้วนะ จะซื้อรถหรืออะไรอย่างเงี้ยเก็บออมเงินนะคะ ก็ ช่วงนี้จะมีเรื่องราวข่าวดีอยู่นะคะ ข่าวดีมาจากไหนมาจากสิ่งที่คุณได้พยายามลงมือทำนะคะ สิ่งที่คุณกล้าเผชิญ กล้าต่อสู้นะคะ กล้าตัดสินใจที่จะทำเอาชนะอุปสรรคไปได้นะ จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ส่วนบางคนก็อยากจะออกไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ อยากจะหยุดพักในเรื่องความรักหรือการงานก็ตามนะ ก็อยากจะใช้เวลาที่เยียวยาหรือพักผ่อนหย่อนใจชาร์จแบตไปในตัวนะคะ ส่วนใคร ที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองกลับมาดูแล ตัวเองมากขึ้นนะ กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น กลับมาเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความสวยความงาม เสริมบุคลิกให้ตัวเอง ไม่ว่าเป็นหญิงหรือชายนะคะ ก็น่าจะกลับมาดูแลเอาใจใส่ช่วงนี้เป็นพิเศษนะ เพราะว่าคุณอาจจะ ฟิตหรือว่าซุ่มไป แอบซุ่มไปเที่ยววางแผนไปเที่ยวอาจจะมีเสริมลดหุ่นฟิตเข้าฟิตเนสเพื่อความแข็งแกร่งก็ได้ ประมาณนี้อาจจะออกไปผจญภัยนะคะ บางคนก็อยากเริ่มต้นใหม่อะไรที่ไม่เคยทำในชีวิตนะ ก็รู้สึกว่า อ๋อ บางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักก็ได้ อาจจะเข้าคอร์สอะไรความสวยความงามนะคะ บางคนอาจจะมี ได้พบเจอนัดพบเจอแฟน นัดพบเจอคู่รักคนรักก็ได้นะคะ ก็เตรียมพร้อมอะนะ ส่วนใครที่ มีความเสียใจก่อนหน้านั้นนะคะ ความรู้สึกได้ จบไปแล้วนะคะ มีความเสียใจอย่างหนักเช่นกัน คุณก็สามารถเอาตัวเองออกมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ด้วยตัวเองเช่นกันนะ ก็มีความสุขกับครอบครัวนะคะสำหรับคนโสด แต่ถ้าใครมีคนรักคู่รักก็มีความสุขที่ได้เจอคนรักเกิดขึ้นนะคะ มีข่าวดีเกี่ยวกับความรัก แล้วก็จะ เอาใจใส่หรือพยายามเก็บออมเงินเพื่อไปท่องเที่ยวหรือทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอยากทำแล้วก็สิ่งที่ตัวเองชอบด้วยนะ ช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีความสุขอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขกับครอบครัวหรือตัวเอง ยังเอาชนะอุปสรรคไปได้อยู่นะคะ เพราะความตั้งใจความมุ่งมั่นความแข็งแกร่งนะคะ ของคุณนั่นแหละแต่บางคนก็ความรักจบเพราะการมีอีโก้นะคะ นั่นแหละสิ่งที่คุณอาจจะได้เจอนะคะ ช่วงนี้ บางคนจะได้จบจากสิ่งที่แย่ๆตัดอกตัดใจเปลี่ยนบุคลิกเลยนะคะ เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยน สิ่งที่คุณไม่เคยทำมานะ อาจจะเจออะไรที่มันเจ็บปวดเสียใจมาพักหนึ่งเดี๋ยวคุณจะเยียวยาแล้วก็ออกจากตรงนี้ได้นะคะสำหรับคนวันศุกร์ เรื่องราวก็มีประมาณนี้ในช่วง 10 วันนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูคนวันเสาร์กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร เอ้า อันนี้คนวันเสาร์แล้วขอโทษแม่หมองง คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์คนวันเสาร์ขอโทษค่ะ ต่อไปคนวันอาทิตย์นะ สวัสดีค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ เป็นพลังงานสุ่มโดยรวมนะคะ ใครเข้ามาก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะตรงไม่ตรงนะ คนวันอาทิตย์นะ น่าจะมีพลังงานที่ มีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ที่คุณจะได้รับการเงินเข้ามา ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆนะคะ คนวันอาทิตย์ที่คุณได้ลงทุนลงมือลงแรงลงไปนั่นแหละนะคะ ได้คอยดูแลเอาใจใส่นั่นแหละคุณจะได้รับเงินตรงนี้นะ บางคนก็ใกล้ละใกล้ที่จะได้ออกดอกออกผลละนะ บางคนก็เริ่มทยอยที่จะได้แล้วเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะได้มีโอกาสไปแก้ไขอะไรต่างๆนานา ที่คุณเคยทำแล้วก็ไม่สำเร็จนะคะ หรือว่าแก้ไขเรื่องราวในอดีตก็ได้ ที่คุณอาจจะหยุดทำหยุดปล่อยมือปล่อยความสัมพันธ์อะไรก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณจะทำในครั้งนี้ บางคนถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็เป็นงานเก่าๆที่ค้างๆและมันไม่สำเร็จ คุณได้ปล่อยทิ้งไว้นะ คุณอาจจะได้กลับไปทำอีกทีหนึ่งหรือว่าถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นะ สิ่งที่คุณได้ปล่อยมือไป แต่ปล่อยทั้งๆที่คุณไม่อยากจะปล่อยนะคะ คุณอาจจะอยากกลับมาสานความสัมพันธ์ อยากกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้มันดีขึ้นก็ได้นะคะ เป็นไปได้ ซึ่งช่วงเวลานี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่กระตุ้นให้คุณได้ตัดสินใจได้มีการตัดสินใจคิดใหม่ทำใหม่ให้มันมีความชัดเจนและมีความมั่นคงมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่คุณจะคิดและก็กระทำในครั้งนี้ แน่นอนละคุณได้คิดทบทวนมานานแสนนานแล้วแหละนะ บางคนใช้เวลาคิดมาไม่ต่ำกว่า ครึ่งปีเลยนะ ช้าสุดก็เร็วสุดก็คือ 4-5 เดือนเลยที่คุณได้ไตร่ตรองมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ นั่นแหละสิ่งที่คุณคิดแล้ว แล้วคุณอยากจะกลับมาทำใหม่ ทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ทำให้มีความชัดเจนความมั่นคง คือทำแล้วมันดีกว่าเดิมนั่นแหละคุณอยากกลับมาทำนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการงานนะคะ เป็นไปได้นะ ก็สิ่งที่คุณคิดไตร่ตรองดีแล้ว บางคนที่เป็นคนโสดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ยังคิดถึงอดีต ยังคิดถึงเรื่องราวที่ตัวเอง ยังมีความเสียใจอะที่ มันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นที่ผ่านมามันอาจจะเป็นช่วงวิบากกรรมที่ทำให้คุณได้ ออกไปจากความรู้สึกแย่ๆไม่ได้นะ ถึงแม้คุณจะตัดจบแล้วก็ออกมาอยู่คนเดียวก็ตาม แต่บอกได้เลยช่วงเวลาไม่ว่าจะระยะเวลาแค่ไหน กี่เดือนกี่ปีนะที่คุณได้อยู่คนเดียว บอกได้เลยว่าสิ่งต่างๆที่ความรู้สึกของคุณนั้นมันไม่ได้หลุดลอยไปหรือว่าเลือนหายไปเลยนะนั่นแหละคุณก็อยากกลับมาแก้ไขความสัมพันธ์หรือแก้ไขสิ่งต่างๆที่ มันได้ มันไม่ได้ออกไปจากความคิดของคุณเลยอะ่ะมันยังวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะแก้ไข อาจจะรู้สึกเสียใจก็ได้นะคะ อยากแก้ไขให้มันดีขึ้นนะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณอยู่ในใจลึกๆของคุณอะนะ นั่นแหละ แล้วก็คุณคิดว่าสิ่งที่คุณได้เลือกนะตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็คิดว่ามันสามารถเปลี่ยนผ่านตัวเอง ไปในสิ่งที่ดีได้นะคะ สิ่งที่คุณจะลงมือทำในครั้งนี้นะ มันจะมีความชัดเจนและคุณจะมุ่งมั่นทำให้มันชัดเจนมากขึ้น อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะ ความรู้สึกความรักก็ได้นะ ที่คุณเคยอาจจะรักใครชอบใคร แต่ไม่กล้าบอกหรือไม่แสดงออกนั่นเอง หรือไปไม่สุดนั่นเอง คุณอยากจะกลับมา แล้วก็ไปให้มันสุดอีกทีก็ได้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะก็เป็นอีกในเรื่องราวของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะที่จะได้พบเจอ การเงินก็จะได้จากการที่คุณได้ลงมือทำนั่นแหละนะคะ มันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น การงานไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คนวันอาทิตย์ไม่มีอุปสรรคเยอะ แต่อาจจะกลับมาแก้ไขความสัมพันธ์นั่นแหละนะ แก้ไขงานเก่าๆได้อยู่นะคะ ก็ขอให้ ผ่านไปด้วยดีนะคะ ขอให้สำเร็จนะคะ ใครคิดดีทำดีก็ขอให้ได้ดี อย่างที่คิดอย่างที่ทำนะ ก็ครบแล้วทั้ง 7 วันก็ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดสำหรับคนวันเสาร์เนาะก็ยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามไม่ให้มีความผิดพลาดแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ